สวัสดีครับ เราจะมาอธิบาย patch 1.3 กันนะครับ ที่เพิ่งเข้าใหม่เมื่อวันนี้นะครับ ก็คลิปผมลงก็ patch เข้าเมื่อวานแล้วกันครับ ผมลงตอนเช้าเนาะ ก็เดี๋ยวจะอ่านประกาศอัปเดตของ patch note 1.3.0 เลยครับ ก็ อย่างแรกก็คือคอลเลกชันใหม่ครับ เอฟเฟกต์ชัยชนะ 1อัน 1 ชิ้นครับ Illusion Lotus Go แล้วก็เอฟเฟกต์เข้าสนาม Water Impact แล้วก็ skin สนามรบครับ เนี่ยอันเนี้ย มันได้จากในกล่องนี่นะ เอ้ยจาก Battle Pass ก็ตามนี้ครับ อันนี้เป็น Waterfall ครับ แล้วก็อันนี้Illusion Lotus Go ครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ skin สนามรบ Lava Arena ครับ แล้วก็มีฮีโร่ใหม่ 2 ตัวครับ God of Vengeance กับ Pyromancer ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ซึ่งผมไปเล่นมาแล้วนะ ก็ เก่งครับได้ที่หนึ่งทั้งคู่เลย ตัวแรกครับ God of Vengeance ครับ ตัว tag ของเขาเขาเรียกว่าเป็น tag นะ tag เขาคือสายหลบโล่ครับ ก็ passive คือเมื่อเลือดต่ำกว่า 10 40%ครับ ก็จะได้ค่าหลบบวก 10 ทันทีครับ จากเดิมมี 20 ก็จะเป็น 30 อันนี้ค่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับตัวบานสายหลบนะครับ ก็ได้ 10 เฉยๆ ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะผมว่า แต่ว่าที่เด็ดเขาคือสายโล่ด้วยครับ เป็นหลบที่ได้โล่ด้วย ก็ ตอนเขา ulti ครับ ก็จะได้ค่าโล่จากการเอาค่าหลบของเราเนี่ยครับ คูณ 3 ถ้าเขาได้ ulti ตอนเลือดต่ำกว่า 40 ก็จะเป็น 30คูณ3ได้ 90 แล้วก็ทำ damage เป็นกายภาพครับ 200 damage อันนี้สามารถติดคีได้ครับ เพราะว่าเป็นกายภาพ สามารถไปเล่นคู่กับบานคีได้อะไรเงี้ยครับ ส่วนสายโล่ก็ เป็นการ เพิ่ม stack โล่มาใช่ไหมครับ ก็ถ้าบานโล่เรามีเยอะๆ ก็จะได้โล่ที่เยอะขึ้นครับ ประมาณนี้ครับ อารมณ์คล้ายๆเต่าแหละ เต่ามันจะเป็นแบบเพิ่มโล่แบบหลายๆหลายๆฮิตอะไรเงี้ย มันก็ออก activate สายโล่ได้เยอะกว่าอะไรเงี้ย อันนี้มันขึ้นทีเดียว อารมณ์เหมือนตัวโอมิไนท์อะไรอย่างงี้มากกว่า ได้โล่มา แค่นี้ครับ ไม่หวือหวามากครับ เป็นหลบโล่ แต่ตัวเท่อยู่ครับ แล้วก็ skill ค่อนข้างไวครับ ตัวที่สองครับเป็น Pyromancer ครับ ตัว tag เป็น ulti กับ rage ครับ ก็ มีค่า mana ค่อนข้างไวนะ 1.3 ต่อวิ แล้วก็ ทุกค่า 10 rage ที่สร้างขึ้นมาครับ จะแปลงเป็น 1 Energy ครับ ก็คือติดสถานะ Fury 1ทีอ่ะ ขั้นต่ำก็คือบวก 10 Energy แน่ ๆ เพราะว่า 100 100 rage ไง ขึ้น Fury แล้วก็ ulti ครับ ทำ damage 330 อันนี้โหแรงจัดๆ แล้วก็บวก Current Rage คูณ 33 ครับ ก็ 1 ใน 3 ติดสถานะ Fury ก็คือบวก 33 ก็ยังไม่เยอะมากแต่ว่าเราสามารถทำค่า rage ได้สูงครับ ผมเห็นเพื่อนบางคนเขาทำได้ถึง1,500เลยนะ แต่ว่าอันนั้นค่อนข้าง late เลย แล้วก็รวมๆแล้วก็ค่อนข้างเยอะแล้วครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นบัต ulti สูงๆก็ ulti จะแรงมากครับ ก็เล่นได้2ทางครับ ว่าจะเป็น ulti นำหรือว่าเป็น rate นำ ต่อไปจะเป็น ขุมทรัพย์อันใหม่ครับ treasure อันใหม่ อันแรกครับ Corrupted Heart มี2 phase ครับ ก็ phase แรกก็ การทำงานก็คือจะ heal +1ทุก phase ทุก turn แต่ว่าถ้าแพ้ก็จะโดนแรงขึ้น+1ครับ ก็คือถ้าแพ้มันก็เหมือนเรามีไม้กวาดอะเนาะเราก็จะได้เงินเพิ่มอีก30แต่ถ้าชนะก็คือไม่ได้เงินแต่ว่าได้เลือดประมาณนี้ครับ ผมว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันได้30เหมือนไม้กวาด ส่วนอัน2นี่ยิ่งไม่ดีเลยครับไม่คุ้มเลย ได้บวก2ทุก turn ก็จริงแต่ว่า โดนทีนี่บวก-3เลยครับ เจ็บไวแน่แต่ว่าถ้ามั่นใจว่าชนะรัวๆมันก็ค่อนข้างคุ้มนะได้เลือด2ไม่ต้องโดยไม่เสียอะไรเลย แต่ส่วนตัวผมไม่หยิบครับไม่ชอบ ชิ้นนี้ครับ Counter Guide ครับ ก็คือ มีเหมือนกันทั้ง3 phase เลยก็คือมันจะให้ stack เรามา3 stack ครับก็กดได้ทีละ stack สามารถซื้อ counter skill ของสายไหนที่เราเลือกก็ได้ครับ สมมุติเราตอนนี้เรามีสายดาบคนเล่นดาบเลยแบบว่า6คนเลยเงี้ย เราก็สามารถกดซื้อดาบแตกได้ทีละ1ทั้งหมด3ครั้งได้อะไรเงี้ยครับ หรือจะแยกไปซื้อนู่น1นี่1ก็ได้นะประมาณนี้ เหมาะกับ phase 3ที่แบบว่าต้องการเคาน์เตอร์แบบ คนที่ได้ที่1แบบจ๋าๆเลยอะไรเงี้ยแบบตานี้แบบสายหลบมาแรงมากอะไรเงี้ยก็หยิบต้านหลบขั้น5อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ชิ้นที่3ครับอันนี้โกงสุดควร nerf เลยครับ Treasure Journal ครับ phase 1จะเป็นอธิบาย skill ก็คือทุกครั้งที่เรา refresh ครับมีโอกาสที่จะ สุ่มบวก1 EXP ของ skill เราครับ ก็ phase 1เป็น 50% phase 2 70% phase 3 100%ครับสุดโกงเลย phase 3เนี่ยแต่ว่า phase อื่นก็โกงครับ ผมลองเล่นมาละอย่างตัว Pyromancer ที่ผมได้ที่1มาผมได้หยิบมาตอน phase 1นะ ก็ combo กับพวก refresh สาย refresh อะไรเงี้ยเนี่ยนี่ไงมันขึ้น Winter Blade เนี่ย1ขึ้นที่1แล้วก็ บัตร VIP อันนี้เนี่ย refresh 10 บาท10โกเนี่ย ก็ยิง refresh รัวๆผมได้ skill 4ดาวทั้งหมด6สายครับตอนนั้นเกมจบซะก่อนอีก2สายเป็น3ดาวกับ2ดาวครับ ขาดอีก3เลเวลจะเวลตัน ประมาณนี้ครับปั๊มเวลกันสนุกเลยผมว่าชิ้นเนี้ย patch หน้าอาจจะโดน nerf ครับเป็นไปได้ก็รีบเล่น ตัวนี้ meta สุดแล้วครับ ต่อไปก็เป็น เพิ่มระบบ skin ครับ ก็ไปดู skin กันครับ ดูทางไหนวะนี่ hero skin ก็ skin มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับ 9 ตัว ซึ่งอันเนี้ยผมเปิดกล่องได้มาไอตัวแบทแมนเนี่ย ส่วน แพนด้ากับ คนแคะมีแจกนะครับ อยู่ใน Battle Pass เอ้ยไม่ใช่ Battle Pass อยู่ในระบบ rank ถ้า rank ถึง อันนี้น่าจะถึงโกมั้ง ได้แพนด้าแล้วก็ถึง Over King ได้ คนแคะ ที่เหลือก็ไปสุ่มเอาในกล่องครับ แล้วก็ระบบทัวร์นาเมนต์ครับก็ ปึ๊บกดทางขวาบนครับมีทัวร์นาเมนต์อยู่ ตรงนี้ ทัวร์นาเมนต์จะจัดประมาณ 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม 15ของเวลาเขาครับของเราก็น่าจะ อันนี้ผมยังไม่ชัวร์เรื่องเวลานะก็ประมาณนี้ ก็จะให้ group stage ครับทั้งหมด48คน ก็แบ่งเป็น8คน6กลุ่ม8คน6กลุ่มพอแข่งกันเขาจะเอาที่1ของแต่ละกลุ่มครับ เข้ารอบไปเป็น6คนแล้วก็อีก2คนที่ขาดอยู่จะให้ ผู้ชมครับเป็นคนโหวต ให้2คนเข้ามาครับรวมกันเป็น8คนแล้วก็เป็น final stage ครับ เพื่อแข่งกันหา top 3แล้วก็จะได้รางวัลไปครับก็เนี่ยครับ มีถ้วยอยู่ว่าเคยได้ที่1กี่ครั้งอะไรเงี้ยครับ ก็รางวัลก็เป็นจ่ายด้วย การ์ดแล้วก็ได้การ์ดคืนประมาณนั้นครับเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งครับ พูดอ้อมๆแล้วกัน พูดตรงๆไม่ได้ครับ ต่อไปการปรับสมดุลครับ ไปที่ตัวแรกครับ Wolf Rider Wolf Rider ผมไม่มีนะ ก็ปรับ nerf ulti ครับเห็นไหมเมื่อถ้าผมเคยพูดเรื่องบาน ulti ครับเราอธิบาย skill อะจำได้ไหมว่าเลข2มันเป็นสีเขียว พอมันเป็นสีเขียวมันสามารถเพิ่มลดได้จากการบานครับจากการเพิ่มบานต่างๆอย่าง spike ulti อะไรเงี้ยหรือว่าบานสาย ulti อะไรเงี้ยถ้ามันเป็นสีเขียวมันสามารถเพิ่มได้แต่ว่าตอนนี้เขา nerf ครับกลายเป็นสีเทาละไม่เพิ่มละเพิ่มไม่ได้ยังไงก็2ต่อให้จะ อัพ ulti มามากแค่ไหนก็2ครับแต่ว่ายัง combo กับพวก stun ultimate ได้นะก็คือ พอมันเริ่มปาก็ติด stun แล้วพอปาไปถึงก็ติด stun อะไรเงี้ย พอได้อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าติด loop นรกเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยครับ ส่วน passive ครับถูก buff ขึ้นมาครับเดิมแค่ชนะก็ได้30ดูด30แต่ตอนนี้คือ buff ขึ้นมาว่ามีโอกาส 25% บวก level player คูณ2ครับ ก็สมมติเลเวล10ก็จะบวกอีก20ก็รวมเป็น 45% ซึ่งโอกาสเนี้ยจะมีทำให้ ดูดเงินไปคูณ2ครับก็คือเราได้60เขาเสีย60ครับมีคนโดนมาแล้วครับว่าโดนไป60แพ้แล้วโดนลบ60มาครับ ต่อไปครับเป็นการ buff ครั้งยิ่งใหญ่เลยครับ ดอฟฟิลลอดกับ คนแค่แหละ แล้วก็เบสชิปครับ ตัว passive ครับ เดิมทีคือเขาจะมี max อยู่ คือ ทุกครั้งที่เข้า battle นะครับ เขาจะเพิ่มค่า Attack 2 เขาจะมี max อยู่ ผมจำ max เขาไม่ได้ละ ส่วน ตัวคนแคะก็เหมือนกันครับ ก็คือทุกครั้งที่เขาเข้า battle เขาจะได้ max HP เพิ่ม 25 max 500 นี่ผมจำได้ก็คือ 20 turn แต่คราวนี้เขาไม่มีเขาเอา cap ออกแล้ว ก็คือ turn ที่ 21 เขาก็ยังเพิ่มได้อยู่ ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดถึง late ได้อะ ค่อนข้างเก่งครับ แล้วส่วนใหญ่ดอฟฟี่ลอดเขาเล่นกันเป็นตัว late อยู่แล้วไงเขาต้องยื้อถึง late อยู่แล้วครับ ต่อไปเป็น Mystic Mage ครับ ตัวนี้ ulti ครับจะลอยเร็วขึ้นแค่นั้นเลย มันจะพุ่งไปเร็วขึ้น ซึ่งหลาย ๆ คนที่อยู่ในกลุ่มเขาก็ลองเล่นมาแล้วครับ ก็บอกว่าเร็วขึ้น เร็วขึ้นโขอะครับ ขนาดมีโดนติดฟอสยังเร็วอยู่เลยครับ ต่อไปเป็นอ้วนชมพูครับ หรือเบฮิมอสของเรา เปลี่ยน tag ครับ เดิม tag เป็น HP บวก spike ครับ ก็คือจะสามารถ มาโผล่ในตอนที่ฮิวโดนแบนได้ครับ แต่ตอนนี้เป็นฮิวบวก spike ครับ สามารถมาโผล่ได้ตอนที่ HP โดนแบนได้ครับ แต่ว่าจะมี spike healing ให้ใช้ตลอดแน่นอนครับ คราวนี้จะไม่มีมาถามแล้วว่า เอ้ย ถ้าตอนนี้ไม่มีฮิวเล่นอ้วนชมพูยังไง ไม่มีนะครับ มีแน่นอน ต่อไปจะเป็นเรื่องขุมทรัพย์ครับ มีการ nerf ครับ ซึ่ง item ซาตานครับ โดน nerf เหลือ 1,500อันนี้ผมพูดไว้ในกลุ่มตั้งแต่แรกแล้วว่า ไอ้2,000เนี่ยมันควร nerf เหลือสัก1,500ครับกำลังดี ซึ่งเขา nerf เหลือ1,600ผมก็โอเคโอเค ถูไถพอได้อยู่อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ nerf เหลือ1,500จริงๆครับ ชิ้นต่อไปครับเป็น Bone Necklace ครับสร้อยเก็บตงคนตายครับ ก็คือเดิมคือจะได้เงินทุก turn 20แล้วก็ถ้ามีคนออกจากเกมไปเยอะๆอย่างเงี้ย ก็จะได้เพิ่มอีก20ต่อคนครับ ตอนนี้ก็ buff เพิ่มมาเป็น ได้25ทุก turn ก็บวก5แหละ เอาง่ายๆ บวก5ทุก turn ที่ได้ buff เพิ่มขึ้นมา ส่วนตัวมองว่าก็ไม่ได้ buff มากมายอะไรครับ แต่ buff ก็คือ buff ต่อไปเป็น Healing Gem ครับ item ยอดฮิตที่ผมชอบใช้นี่ได้ที่1ด้วย เขามีการ nerf patch 3ครับไอ phase 3ทุกทีครับ ก็คือจะ recover 2 HP ทุกการ re 3ครั้งครับ อันนี้ nerf เหลือ4ครั้งครับ ก็ ถ้าสมมุติเราอยากแค่ recover เฉยๆอ่ะต่อ turn อยากจะเก็บเงินอ่ะ ทุกทีกดแค่3ทีก็ได้เลือดแล้ว อันนี้ก็ลองต้องเสียกด4ทีครับ ก็เสียเงินเพิ่มอีก20 ต่อไปเป็นการปรับปรุงครับ ลดค่าประสบการณ์ Season Handbook ครับ ตัวเนี้ยค่าประสบการณ์รวมทั้งหมดมั้งกว่าจะถึง เลเวล 40 อ่ะ เดิมทีมันเป็น 2,600 ครับ ตอนนี้ลดเหลือ 2,280 ก็เก็บ rank ได้ง่ายขึ้นนะ ผมว่าตรงเนี้ยน่าจะปรับจาก 50 เหลือ 40 หรือเปล่า อันนี้ผมจำเลขไม่ได้ ต่อไปเป็น แก้บั๊กต่างๆ เล็กน้อยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ในคลิปผมใต้คลิปก็จะมีลิงก์ Discord ครับ สามารถเข้ามาคุยมาเล่นกันได้ครับ สรุป patch ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ผม stream ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 2 ทุ่มบวกลบครึ่งชั่วโมงครับ ใครสนใจก็มาเล่นด้วยกันได้ครับ ไม่ตึงครับ ส่วนอันนี้ครับ Season Privilege ครับ จะแจก Battle Pass ฟรีสำหรับคนที่ สนับสนุนตอนซีซั่น2นู่นเลยนะ ตอนนี้ซีซั่น4แล้ว ก็คือ ยังรับฟรีได้เรื่อยๆครับ แต่ว่าคนที่ไม่เคยสนับสนุนตอนซีซั่น2ก็ต้องเติมใหม่ทุก น่าจะต้องเติมใหม่ทุกซีซั่นนะผมว่าก็ไม่ได้แพงมาก เพราะว่าเขาลดราคาให้แล้วด้วยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไว้มาเล่นกันครับ ผมลงคลิป คลิปนี้น่าจะลงวันพุธตอนเช้าก็เดี๋ยว พุธตอนกลางคืนก็มาเล่นด้วยกันครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ